สวัสดีครับ ผม บุญธรรมเรืองยวีครับเลือกซึ่ง วงการมวยเขาเรียกว่าพี่เรียม FA Group ก็ทุกวันนี้ผมก็ไม่ค่อยถูกใจในการตัดสิน ของกรรมการเท่าไหร่ครับทุกวันนี้ผมคิดว่าวงการมวยเป็นวงการที่แบบวงการที่เอาเปรียบเพื่อนฝูงเอาเปรียบคนที่เขาไม่รู้จริงอะครับคนบางคนเขามองอีกอย่างแล้วกรรมการมองอีกอย่าง ซึ่งมันผิดแปลกไป จากเดิมที่สมัยก่อนที่ผมทำสมัยก่อนนี่ผมคิดว่ายุติธรรมมากอย่างพลิกก็คือเขาให้พลิกเลยผมก็วอนให้ สมาคมกีฬามวยหรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยอะไรการกีฬามวยออกมาดูแลสอดส่องว่าให้วงการมวยนี้ให้มัน ต่อเนื่องสืบจาก ให้มันรุ่งเรืองไปข้างหน้า ค่ายกำลังอยู่ในเกณฑ์ถึงขั้นดีเพราะว่ามีชาวต่างชาติเขาให้ความชื่นชอบของค่ายมวย FA Group เรามาก เพราะว่าตอนนี้ได้ drop ไว้อะครับเขาสมัครเข้ามาเยอะแต่ว่าทางเราเนี่ยจำกัดชาวต่างชาติว่าไม่เกิน15คนเพราะว่าสถานที่เรามันแคบแล้วก็เทรนเนอร์เราก็น้อยเราก็รับได้แค่นั้นแล้วก็คือว่าเราก็ drop ไว้ว่าถ้าใครมาก่อนก็จัดเดี๋ยวก็มีคนออกไปแล้วก็ดึงคนต่อไปเข้ามาครับผมคนก็เป็นหัวหน้าค่ายที่เข้ามาศึกษาว่าการฟิตซ้อมของเราทำยังไงบ้างแล้วการเทรนเนอร์เขาสอนอะไรให้กับเขาอะไรนี่ครับก็เห็นนักข่าวส่วนใหญ่เขาก็พูดว่าในกรุงเทพเนี่ยค่ายของพี่อ่ะ ถือว่าเยอะที่สุดณตอนนี้นะครับ วงการมวยถือเป็นวงการที่แบบเป็นศิลปะมวยไทยมาแต่สมัยนายขนมต้มผมก็อยากให้อนุรักษ์ไว้ อย่างผมเนี่ยผมชื่นชอบมวยไทยผมมีธุรกิจเยอะแยะแต่ผมไม่ทำผมมาทำค่ายมวยด้วยความใจชอบและไม่ได้ตังอะไรเยอะมากมายแต่ผมก็ ชอบอะครับก็ต้องจมปักอยู่กับเขารักมวยไทยครับ